คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ อยู่มาตรานะอยู่มาตราอยู่ประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับแต่ไม่ครบสิบสองเดือนต้องทำยังไงถึงจะ สามารถเข้าประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าได้คะ นะครับ ไปดูคำถามจริงถ้าอยู่ในมสามสิบสามแต่ไม่ครบสิบสองเดือนจะต้องทำยังไงคะถึงจะอยู่มสามสิบเก้าได้ค่ะนะครับ บอกเลยว่า เอ่อเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าอยู่ไม่ครบนะครับไม่มีทางที่จะเข้ามสามสิบเก้าได้เพราะว่าคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะครับหนึ่งเคยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนและออกจากงานไม่เกินหกเดือนนับแต่วันที่ลาออกจากงานสองต้องไม่เป็นผู้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมนะครับ จากคุณสมบัตินะครับของผู้สมัครมสาม สามเก้านี้นะครับ จึง บ่งชี้ได้นะครับว่า ทางคุณพี่ที่คอมเมนต์มานะครับ ยังไม่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะครับที่จะเข้ามสามสิบเก้าได้ นะครับเพราะส่งประกันสังคมไม่ครบนะครับสิบสองเดือน นะครับไม่ครบสิบสองเดือนเพราะฉะนั้น จึงไม่อาจที่จะสมัครมสามสิบเก้านะครับสมัครได้แค่มสี่สิบนะครับ นะไม่มีวิธี อันนี้ไม่มีวิธีวิธีเดียวคือกลับไป ทำงานนะครับเพื่อส่งประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับให้ครบ หรือไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนนะครับ จึงจึงจะเข้ามสามสิบเก้าได้ในกรณีลาออกแต่คนเราอะนะ คือ ออกมาแล้วนะ แล้วอยากจะเข้ามสามสิบเก้าเนี่ยแสดงว่าคงจะวางแผน ทำงานฟรีแลนซ์นะครับหรือทำงานที่ไม่ประจำอะที่ไม่ได้สังกัดอยู่ใน ระบบเอกชนอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะวางแผนไว้แล้วก็คงไม่กลับเข้าไปหรอกนะครับ ทางเดียวก็คือเข้ามาตราสี่สิบนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามทุกๆท่านเอง